อีลอน มัสก์กวนตีนบิลเกตครับด้วยการตั้งบริษัทซอฟต์แวร์ชื่อ MacroHard มาแข่งกับ MicroSoft 1 สิงหาคมที่ผ่านมานะครับเฮียอีลอนเนี่ยแกไปจดทะเบียนบริษัทใหม่ ซึ่งบริษัทนี้นะครับทำธุรกิจเกี่ยวกับ Purely Android Software Company ครับแปลง่ายๆคืออันนี้คือบริษัทที่แบบว่าทำซอฟต์แวร์โดยที่ไม่มีมนุษย์เลยใช้ AI เนี่ย run บริษัทอย่างเดียว คือ run ตั้งแต่ตำแหน่งนักพัฒนานักออกแบบไปจนถึง project manager โดยแนวคิดบริษัทก็น่าสนใจใช่ไหมครับแต่ว่าบริษัทนี้เนี่ยแกตั้งขึ้นมาเพื่อที่จะกวนตีนบิลเกตไว้คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเฮียอีลอนแกหมั่นบิลเกตมานานแล้วคือบิลเกตเนี่ยชอบมาแซะหุ้นเทสลาไว้แล้วแบบเฮียอีลอนก็แบบว่าอะไรของมึงเนี่ยเฮ้ยจะแซะกูทำห่าอะไรเคมึงแซะกูมากๆใช่ไหมงั้นเดี๋ยวกูตั้งบริษัทแข่งกับมึงเลยกูจะแข่งกับ MicroSoft ไม่แหละโดย product แรกที่ MacroHard จะทำก็คือทำธุรกิจที่เป็นซอฟต์แวร์ของระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ครับก็คือเอามาแทน Windows นี่แหละโอ้โห โดยจะทำทุกอย่างที่ Microsoft Windows เนี่ยสามารถทำได้ ซึ่งอีลอนบอกว่าจะใช้เวลาไม่เกิน 1 ปีเพื่อแข่งกับ Microsoft ถึงวันนั้นก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะขายดีกว่ากัน ส่วนบริษัทแกจะ run ด้วย AI อะไรก็แกจะ run ด้วย Grok AI ครับ AI ตัวนี้คือ AI ที่ทางอีลอน มัสก์เนี่ยทำขึ้นมานั่นแหละ ซึ่งถ้าบริษัท MacroHard ของแกสำเร็จจริงๆนะครับนี่จะเป็นบริษัทแรกในโลกนะครับที่ run ทุกอย่างด้วย AI และถ้ามันทำได้จริงเนี่ยอันนี้เรียกว่าชิบหายแล้วเทคโนโลยีของจริงครับเพราะว่าเทคโนโลยีเนี่ยจะมาแย่งงานคนอย่างพวกเราเนี่ยแหละ